แล้วก็ ตอนนี้นะครับเรา อยู่ที่ บี ที เอช ช่องนนทรีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกิน รีสอร์ทนะครับ เป็น สมาคม ไทยญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอาหารนะ ถูกแล้วก็ น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยว จะ ทำให้ เพื่อนๆดูเมนูและที่เราสั่งนะครับ ก็คือไม่แพงนะครับและของดีนะครับ อยู่ ตรงตึก สาทรธานี เลยนะครับ วันนี้มีปลาไหมครับ วันนี้น้องปลาไม่อยู่ครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือสวนญี่ปุ่นครับ ผมดูแล้วก็ สวยดีนะ เอาละครับทุกคนเราก็เข้ามาดู เมนูกันแล้ว เย็นครับ สองที่เลยขอบคุณครับ ดูเมนูกันนะครับ วันนี้ อันนี้ก็คือเซตเมนูอาหารชุดนะครับ ซึ่ง ไม่แพง เซตเนี่ย เซตปลานะครับ สองร้อยสิบบาท ปลายังไม่หั่น ปลาแซลมอน สองร้อยสามสิบ เหมือนเดิม ก็ต้องโทโร่ ปลาโอกับปลาทูน่าเหมือนกันปะวะ คนละอย่างกันเหรอ นี่นะครับทุกคนแล้วก็ ชิ้นชิ้นใหญ่มากนะ อันนี้ก็คือชุดโซโล่นะครับ โซโล่หล่น <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ร้านนะครับ คนเยอะมากๆนะครับทุกคน โอ้ เต็ม ถ้าวันธรรมดาคนเยอะๆนี่คือต้องจองต้องจองกันนะครับ